ที่เชื่อและวางใจในพระองค์ สำหรับแขกผู้มีเกียรติที่มาเป็นครั้งแรก ข้าพเจ้าปรารถนาให้ท่านสงบรับพิธีนี้ด้วยการสงบใจ จนกว่าวันหนึ่งที่ท่านต้อนรับพระเยซูคริสต์ วันนั้นข้าพเจ้ายินดีให้ท่านรับพิธีนี้ร่วมกับเรา สำหรับผู้ที่เชื่อเราจะเข้ามาอธิษฐานด้วยกัน ในเช้าวันนี้ เพื่อเตรียมใจของเราเข้าสู่พิธีมหาสนิท ข้าแต่พระเจ้า เช้านี้เรารู้ว่าไม้กางเขนนั้นก็เด่นชัดอยู่ในหัวใจของเรา ทุกครั้งที่เรามองไม้กางเขน เราก็เห็นพระเยซูคริสต์ ที่พระองค์ทรงยอมเจ็บปวด และพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั้น เพื่อยกโทษความผิดบาป เพื่อให้ชีวิตของเราทั้งหลายได้กลับมาสู่พระคุณและความรักของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าให้พิธีนี้นั้นตราตรึงอยู่ในหัวใจของเรา เป็นพิธีที่เรารู้ว่าพระองค์เป็นเพียงผู้เดียว ที่ยอมตายไถ่บาปเรา ที่ทำให้เราได้กลับมาสู่พระคุณความรักของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง และรับความรอดและรับพระคุณของพระองค์ เราจะเข้ามา ร่วมพิธีนี้ด้วยบทเพลงนี้ด้วยกัน
ข้าได้เข้าไปถึงที่โกลโกธา โดยได้แบกเอาความผิดบาปของข้า ที่นั้นข้าสำนึกว่าโลกนี้วอดวาย จนได้พบทางแห่งโกลโกธา ที่โกลโกธาข้ายินเสียงอ้อนวอน ได้เห็นพระพักเต็มด้วยความเมตตา ที่นั้นเป็นที่สุดให้แก่คนบาป ข้าก็เข้าไปด้วยน้ำตานองหน้า ที่นั่นข้า ได้พบความรักของพระองค์ รักทุกทรมานเต็มด้วยบาดแผล หนทางแห่งความกรุณาชำระข้า ข้าระนำ พ ผิดก็หลุดสิ้นไป แน่นอนรักองค์รับความเจ็บปวดแทนข้า เจ้าผู้รักก็หมดอำนาจของมาร ความสันติสุขหลั่งไหลภายในใจข้า ข้าจึงสรรเสริญพระองค์เป็นดี ข้าจึงสรรเสริญพระองค์เป็นดี
เพราะว่าเรื่องซึ่งข้าพเจ้าได้มอบไว้กับท่านแล้วนั้น ข้าพเจ้าได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้า คือในคืนที่อายัดพระเยซู พระองค์ทรงหยิบถ้วย หยิบขนมปัง ครั้นขอบพระคุณแล้วจึงสัมผัสและตรัสว่า นี่คือกายของเราซึ่งจะให้แก่เจ้าทั้งหลาย เราจะรับขนมปังนี้ซึ่งเล็งถึงพระกายของพระเจ้าที่ยอมเจ็บปวดบนไม้กางเขนเพื่อเราร่วมกัน และเมื่อรับประทานแล้วพระองค์ทรงหยิบถ้วยด้วยอาการอย่างเดียวกันตรัสว่า ถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่โดยโลหิตของเรา ท่านทั้งหลายจงดื่มถ้วยนี้เพื่อเป็นที่ระลึกถึงเรา เราจะรับน้ำองุ่นนี้ซึ่งเล็งถึงพระโลหิตของพระเจ้าที่หลั่งออกเพื่อชำระบาปเราร่วมกัน เพราะว่าเมื่อท่านทั้งหลายกินขนมปังนี้และดื่มจากถ้วยนี้เวลาใด ท่านก็ประกาศการวายพระชนม์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา เราอธิษฐานร่วมกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ ขอบพระคุณสำหรับพระกายและพระโลหิตของพระองค์ที่ยอมเจ็บปวดเพื่อเรา ขอบคุณสำหรับพระโลหิตของพระเจ้าที่หลั่งออกมาชำระชีวิตของเรา ทำให้เราทั้งหลายได้กลับมาสู่พระคุณและความรักของพระองค์ ทำให้เราทั้งหลายได้ไถ่ด้วยโลหิตของพระเจ้า ให้เราทั้งหลายรับความรอด เพื่อวันสุดท้ายเราจะได้กลับไปอยู่ณฟ้าสวรรค์กับพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าวันนี้ให้เราได้รักษาพิธีนี้ไว้ ให้เราได้รักษาถึงการระลึกถึงพระองค์ไว้ ได้รักษาความรอดไว้ จนกว่าวันสุดท้ายที่พระองค์จะเสด็จกลับมารับเรา เราอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน